ค่ะ ก็จ๊ะจ๋านะคะ จินจุธาสิริเพ็งค่ะ รับบทเป็นเหมย เป็นน้องสาวของพี่ซันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทูลี่ค่ะ นางสาวไอรินพงษ์เรืองรองค่ะ รับบทเป็นเชอรี่ค่ะ
ผมมายนะครับบดินทร์พัฒน์อาภรณ์สุทธินันท์รับบทเป็นแจ็คครับ
ของขวัญวรพัฒน์นะคะ รับบทเป็นจินนี่ เป็นน้องสาวของพี่ซัน
หญิงห้าวๆลุยๆค่ะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือ แล้วก็เป็นคนที่เกลียดยาเสพติดมากๆ เพราะว่าแบบเหมือนมีปมเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
จริงๆ character ของตัวละครเหมยเนี่ยเป็นเหมยเขาจะเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างมีความกล้า แล้วก็เป็นเด็กดื้อคนนึงอะค่ะ ใช่ แต่ว่าเรื่องราวในชีวิตเขาที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่า dark เลยก็ได้ค่ะ ใช่
ผมเป็นพี่ชายของซันครับที่เป็นพระเอกของเรื่อง ซึ่งเหมือนกับว่า character หลักๆจะเป็นเกี่ยวกับเหมือนเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก แล้วก็อยากให้ธุรกิจของครอบครัวสานต่อธุรกิจครอบครัวให้ไปต่อได้ดีอย่างนี้มากกว่าครับ
ก็เป็น ผู้หญิงที่ร่าเริงแจ่มใส แต่แบบคือเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เกี่ยวกับเรื่องของพ่อ เรื่องของพี่สาว พอแบบรู้ความจริงก็เศร้าค่ะ
ความสนุกของ character เหมยจะรู้สึกว่า ด้วยความที่เหมยเนี่ยเขาเป็นคนที่กล้าใช่ไหมคะ คือเขาก็จะกล้าที่จะเข้าไป ตีกับ ผู้ชายเหมือนกัน ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่จะออกแมนๆจะด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าโตมากับพี่ชายเนาะ แล้วพี่ชายเราแบบเขาก็ไม่ใช่คนปกติไง เขาก็จะเป็นพวกแบบหัวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย ชอบใช้ความรุนแรง
ตัวละครนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ แก่นๆ แล้วก็มีความห้าว คือใจเขาเนี่ยใหญ่เท่ากับผู้ชายเลย แล้วก็ตัวละครนี้น่าสนใจตรงที่แบบจากเด็กแบบเด็กกับโปโลทั่วไปอย่างเงี้ยทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็นกู้ภัย
ความสนุกคือผมจะได้เล่นเป็น อีกคนหนึ่งจริงๆ ผมรู้สึกว่ามัน challenge ที่เราจะต้องนิ่งขึ้น เป็นคนที่แผนเยอะอยู่ในหัว ใช่ ตัวละครจะมีความนิ่งกว่าผมเยอะมาก ซึ่งมันเหมือนแบบผมเป็นอย่างนี้ ตัวละครเป็นอย่างนี้แบบคนละ way กันเลยใช่
ก็สนุกนะคะ แบบเหมือน ได้ร้องไห้เยอะ ซึ่งหนูก็ชอบการร้องไห้อยู่แล้ว แล้วก็ ง่ายค่ะ ง่ายสุดแล้วค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดในการมารับบทเหมยจ๋าคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ค่ะ แล้วก็ในทางการแสดงเนาะมันจะเป็นการฟลิปอารมณ์ที่ค่อนข้างไวค่ะ เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันฟลิปค่อนข้างไว แล้วก็ร้องไห้เยอะมากๆ เป็นตัวละครที่เสียน้ำตา คิดว่าคงจะเสียน้ำตาเยอะที่สุดในเรื่องแล้ว ตัวละครเหมย คือมันเหมือนกับความเสียใจหรือว่าความแค้นหลาย ๆ อย่างที่มันแบบ ทับถมมาเยอะมาก ๆ
สำหรับหนูอ่ะเป็นบทเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เป็นเล่นยูริคู่หญิงหญิงแล้วก็หนูไม่เคยเล่นมีคู่มาก่อนเลย ตอนเป็นกู้ภัยอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้เทคนิคบางอย่าง เราก็ต้องทำให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยถือสายน้ำเกลือยังไม่เป็นเลยตอนนั้น
ต้องควบคุมตัวเองให้นิ่งมากขึ้นครับ เพราะผม hyper ครับ
อยู่ไม่สุข
ใช่อยู่ไม่สุขอยู่ไม่สุข
คือเป็นเด็กคนเดียวในกองนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆเขาก็อายุแบบห่างกับหนูเยอะพอสมควรก็เลยแบบอาจจะยากที่จะสื่อสารกันหรือคุยกันแบบสนิทสนมอะไรอย่างงี้ค่ะ
ถ้ายากที่สุดสำหรับผมผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับฉากแอคชั่นมากกว่า ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นฉากที่เท่มากแล้วก็เอา feeling ของเราออกมา เยอะด้วยใช้ feeling ตรงนั้นเยอะมากใช่มันเหมือนกับทุกอย่างในฉากนั้นมันจะกดดันมาที่เราหมด ใช่
ถ้าจะเป็นซีนที่พี่ซันเปิดบ้านเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นหนูร้องไห้อยู่อันนั้นก็คือมันต้องใช้ feeling เยอะมาก คือมันในบทนั้นมันต้องร้องไห้ แล้วเหมือนร้องไห้หนักมาก แล้วก็เหมือนต้องถ่ายหลายรอบ บางครั้งมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ๋ารู้สึกว่าซีนที่ยากที่สุดอะคือทุกซีนที่ต้องเสียน้ำตา ก็คือทุกคิวนั่นแหละ <laughs> ทุกคิวที่มาถ่ายคือเหมยต้องเสียน้ำตาทุกครั้งเลย ใช่ค่ะ ก็ มันเป็นความยากที่แบบบางทีเราจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ บางทีเราอินกับตัวละครเกินไป เราลงลึกกับบทมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ๋าก็เลย มันยากที่การจัดการอารมณ์ของตัวจ๋าเอง
เป็นซีนที่หนูเนี่ยพาเหมยกับซันแล้วก็พีทอะมาหลบอยู่ที่บ้านเพื่อน แล้วก็โดนคนเข้ามาบุกรุกแล้วก็ลักพาตัว หนูไม่เคยแบบ เล่นบู๊เลย เพราะว่าฉากนี้มันจะต้องมีสู้ด้วยแล้วก็จะต้องมีแบบตะเกียกตะกายต้องช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นครั้งแรกแล้วหนูชีวิตไม่เคยเกิด
คิดว่าน่าจะเป็นซีนวันนี้ค่ะ ใช่ เพราะว่าเป็นซีนที่ต้อง ลงไม้ลงมือกับพี่ชายตัวเอง ซึ่งแบบตัวเหมยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แล้วก็จะบอกยังไงดีจ๋ารู้สึกว่าเข้าถึง อารมณ์แบบ สุดๆ แล้วก็อินกับมันแบบมากๆ คืออยากให้ทุกคนได้ดูใช่
คือซีนที่ เข้ามาในบ้านแล้วก็เจอพวกพี่ชาย แล้วก็รวมถึง รุ่นพี่ที่แอบชอบ ใช่
ซีนตอนไปถ่ายที่โรงพยาบาลเหมือนเราได้ถ่ายได้อยู่กับคู่เราเยอะขึ้นแล้วก็ได้แบบมี moment มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากติดตาม The Bangkok Boy Series ด้วยนะคะ รับชมได้เร็วๆนี้ค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่ามีทั้งโรแมนติก แอคชั่น ดราม่า comedy ครบรสแน่นอน
สุดท้ายนี้นะคะหนูก็ฝากบทเชอรี่แล้วก็ซีรีส์บางกอกบอยด้วยนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะใครที่ชอบหนังเกี่ยวกับการแก้แค้นความรักหวาดเสียวหวาดระแวงก็มีนะคะ มีครบทุกรสเลยนะคะพวกเราตั้งใจมากๆค่ะ
ยังไงก็ฝากผลงานซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ The Bangkok Boy Series ครับ มีครบทุกรสเลยครับ Y Yuri Action Fighting เหมือนกัน แล้วก็ดราม่าใช่ครับ
อยากให้ทุกคนได้ไปดูแล้วก็มีทุกอย่างเลยที่ทุกคนต้องการ